เร็วเบค
ใครให้มากกว่านี้ไหม
เออ เบกกี้หอมแก้มพี่ฟรีน
อย่างนี้
มีน้ำหอมแก้มโอนหนึ่งพันโอนยัง
ทุกคนโอนก่อนนะ
วาย
ทำไมเธอหอมฉันง่ายจังวะ
อยากทำบุญอยากทำบุญ
ทำไมเธอไม่คิดบ้างอะ ฮะ เบคลูกพี่ยังไม่ได้ใส่
ต่อยหน้าฉันคอนแทคหลุดเลย
พี่น้ำลง moment FreenBecky วันนี้โอนห้าร้อย
ไม่มี
นี่แฮชแท็กเนี้ย
ไม่มี
รู้ได้ไง
ไอ้เบคเป็นน้ำใจเพื่อนหญิง
ไม่มีให้ลง วาย
รู้ได้ไงว่าไม่มี
มีพิราบนะ
ไม่มี
เอาละเอาละเอาละ เบกกี้เต้น Sorry โอนห้าร้อย Sorry ซุปเปอร์จูเนียร์
Sorry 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 sorry
Sorry sorry sorry sorry
ถูก
sorry ติดกัน ความทรงจำมันขึ้นมาเลย
เอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
หยุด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 เนาะ
หยุดพูดหยุดหยุดเนาะ
อันนั้นคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า มันขึ้นมานึงอ่ะ
แต่ฉันแบบว่าคลิปเยอะมากฉันมีคลิปของทุกคนเลย
ชัดเลย เอ๊ะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก อย่าทำโทรศัพท์หายนะ
ฉันอยากลงแต่ฉันต้องขออนุญาตพี่เชนก่อน
หา
หา
หา